ก็เป็นเปลี่ยนตัวสวิตช์ pressure นะเขาเรียก pressure สวิตช์ระดับน้ำ pressure ตัวนี้เก่ากว่าตัวนี้ตัวนี้ใหม่กว่าเป็นเขาเรียกเบอร์2แต่เบอร์2คือ02มันขาดตลาดนะผมก็เลยใช้ตัวนี้แทนตัว R ร้านเขาบอกใช้กันได้ร้านขายส่งนะนะตัวนี้เป็นปีใหม่กว่า23ตัวนี้ปี18มันตามอายุตัวนี้รออะไรนะของเดี๋ยวเข้ามาพรุ่งนี้ผมค่อยเปลี่ยนพรุ่งนี้แต่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสวิตช์ pressure ฝาก็คือซื้อตัวนี้แล้วก็สายยางเส้นนี้มาเหมือนกันละ คือเหมือนเครื่องเมื่อกี้เนี่ยค่อยๆแกะเอาเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะครับ งัดตัวที่2ก็จะไวขึ้นเยอะเลยเห็นไหมมีแค่นี้แล้วก็สายยาง pressure ไปตัวนี้ เดี๋ยวผมก็จะถอดตรงนี้ออกแล้วดึงออกเลยเพราะว่ามันจะมีผูกกันตรงนี้นะครับต้องระมัดระวังนิดนึงตรงนี้มีผูกกับสายไฟ ผมจะดึงเส้นนี้ออกเลยดึงเส้นนี้ออกเลย ง่ายกว่าเห็นไหมออกมาทั้งยวงเลย นี่ ตัวนี้ออกแกะออกนี้ออกแล้วแค่นี้ตัวนี้มีตัวรัดอย่าลืมนะต้องล็อกเข้าให้แน่นนะมันเดี๋ยวตรงนี้จะหลุดนะ ตัวนี้ก็แกะออกแค่นี้ครับแล้วตัวนี้ใช้ของเก่า ตัวคลิปล็อกเนี่ยใช้ของเก่าเพราะของใหม่ไม่มีมาให้นะ ก็เดี๋ยวผมก็ทำเสร็จละเนี่ยแค่นี้เสร็จละ มันจะผูกกันตรงเนี้ยนิดนึงตรงนี้ครับถือต้องระวังนิดนึงตรงเนี้ย ผมก็ดึงลวดเลยเพราะว่าผมไม่ใช้สาย นะฮะหลุดเลยเห็นไหม เดี๋ยวใช้ cable tie มัดก็เสร็จละ ก็เป็นเปลี่ยนตัวสวิตช์ pressure นะเขาเรียก pressure สวิตช์ระดับน้ำ pressure ตัวนี้เก่ากว่าตัวนี้ตัวนี้ใหม่กว่าเป็นเขาเรียกเบอร์2แต่เบอร์2คือ02มันขาดตลาดนะผมก็เลยใช้ตัวนี้แทนตัว R ร้านเขาบอกใช้กันได้ร้านขายส่งนะนะตัวนี้เป็นปีใหม่กว่า23ตัวนี้ปี18มันตามอายุตัวนี้รออะไรนะของเดี๋ยวเข้ามาพรุ่งนี้ผมค่อยเปลี่ยนพรุ่งนี้แต่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสวิตช์ pressure ฝาก็คือซื้อตัวนี้แล้วก็สายยางเส้นนี้ มาเหมือนกันละ คือเหมือนเครื่องเมื่อกี้เนี่ยค่อยๆแกะเอาเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะครับ งัดตัวที่2ก็จะไวขึ้นเยอะเลยเห็นไหมมีแค่นี้แล้วก็สายยาง pressure ไปตัวนี้ เดี๋ยวผมก็จะถอดตรงนี้ออกแล้วดึงออกเลยเพราะว่ามันจะมีผูกกันตรงนี้นะครับต้องระมัดระวังนิดนึงตรงนี้มีผูกกับสายไฟ ผมจะดึงเส้นนี้ออกเลยดึงเส้นนี้ออกเลย ง่ายกว่าเห็นไหมออกมาทั้งยวงเลย นี่ ตัวนี้ออกแกะออกนี้ออกแล้วแค่นี้ตัวนี้มีตัวรัดอย่าลืมนะต้องล็อกเข้าให้แน่นนะมันเดี๋ยวตรงนี้จะหลุดนะ ตัวนี้ก็แกะออกแค่นี้ครับแล้วตัวนี้ใช้ของเก่า ตัวคลิปล็อกเนี่ยใช้ของเก่าเพราะของใหม่ไม่มีมาให้นะ ก็เดี๋ยวผมก็ทำเสร็จละเนี่ยแค่นี้เสร็จละ มันจะผูกกันตรงเนี้ยนิดนึงตรงนี้ครับถือต้องระวังนิดนึงตรงเนี้ย ผมก็ดึงลวดเลยเพราะว่าผมไม่ใช้สาย นะฮะหลุดเลยเห็นไหม เดี๋ยวใช้ cable tie มัดก็เสร็จละ เพราะสายตัวนี้แน่นพอ แน่นหรือเปล่า โอเคแน่นปัก เดี๋ยวผมประกอบเลยแล้วกันเอาฝาปิดน็อต4ตัวเหมือนเดิมจบก็เสร็จเคสพิธีนี้ วิธีเคสผมจะเปิดฝาก่อนแล้วค่อยปิดฝาเพราะว่าไม่ฉะนั้นแล้ว ผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงกลับมาห้องนี้ก่อนห้องนี้คือเมื่อกี้ทดสอบปรับเครื่องปรับเราเปลี่ยนวาล์วน้ำแล้วก็เปลี่ยน pressure กับวาล์วน้ำเรียบร้อยแล้ววิธีการทดสอบผมก็นี่ง่ายๆครับเติมน้ำเข้าไปแล้วดูว่าตัดหรือเปล่าถ้ามันตัดก็คือใช้งานได้ถ้ามันไม่ตัดก็เสีย นะตอนนี้ผมเดนน้ำทิ้งละก็ออกมาทางน้ำทิ้งเนี่ยละนี่ แรงละเรียบร้อย ก็เท่าเครื่องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช้งานได้ปกติใช้ได้ลืม เรากลับมาเครื่องนี้ต่อ เดี๋ยวก็ใส่น็อต4ตัวที่ผมว่า แล้วก็ใส่ปิดแล้วก็เดี๋ยว test เลย เผื่อตัวนี้ไม่เสีย นะประกอบหลังเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามา test น้ำกันตรงนี้เรียบร้อยเดี๋ยวผมขยับเลื่อนนิดนึงแล้วก็เปิดบ่อน้ำตัวนี้ต้องปิดนะ แต่ว่าเดี๋ยวผม test น้ำก่อนเผื่อมีปัญหาอะไรฉุกเฉินอะไรผมยังไม่ปิด ก็ test เหมือนเดิมขยับไป ขยับไปสุดเหมือนเดิม ท่อน้ำทิ้งเปิดน้ำ เสียบปลั๊กไฟกันดูด มีกันดูดด้วยนะ ต้องเบรกเกอร์เสมอเลยนะครับ เพราะว่าพวกนี้อันตราย มาละ แล้วก็ท่อเด่น ผมเก็บไว้ตรงนี้ เดี๋ยวดึงท่อเด่นออกมาก่อน เราเติมท่อเด่นเรียบร้อยแล้ว นี่น้ำทิ้งธรรมดา เดี๋ยวนี้เราใช้แบบนี้นะครับ แม่งทนที่สุดแล้วครับ ดีที่สุดแล้วครับ ไม่ต้องมีปัญหาน้ำรั่ว น้ำซึมอะไร เดี๋ยวเราก็เปิดเครื่อง test เลย ที่ test นะครับ ก็เปิดเครื่องตัวระดับที่ต่ำที่สุดครับ เบอร์1พอ ดูว่ามันจะตัดหรือเปล่า ถ้าตัดคือใช้ไป ถ้าไม่ตัดก็คือ เสียครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเปิดน้ำละ เปิดน้ำอ่อนเข้ามาละ เดี๋ยวแอบดู ตอนนี้ เขา test ระบบอยู่ เดี๋ยวผมกดเบอร์1ละ เมื่อกี้ผมตั้งเบอร์1ละ ดูนิดนึงว่าเป็นยังไง ผมกลัวพวกระบบน้ำรั่วจริงๆ เพราะสวิตช์กับน้ำอันตรายมากเลยอยู่ตรงนี้นะ นี่คือสวิตช์ไฟนะครับ นี่คือสวิตช์น้ำมันใกล้กันมากเลยนะ ต้องเวลาทำต้องระมัดระวังมีความรู้นิดนึง รอบคอบนิดนึง ตัวนี้ปั๊ม นะครับ เดี๋ยวรอผมจะดูน้ำว่าน้ำ มีปัญหาอะไรเปล่า ถ้าเป็นอีกเครื่องหนึ่ง circuit จะอยู่ด้านนี้นะ มันจะเก็บร่องไว้ด้านนี้เครื่องนู้นนะ ก็จะ safety มากกว่าอีก เพราะว่ามันอยู่ด้านนี้ไม่โดนน้ำเลย คราวนี้ปล่อยน้ำละ น้ำมาละ น้ำมาละ เดี๋ยวลองดู น้ำไหลละ เนี่ยพุ่งเลยไหม มาละ เดี๋ยวดู pressure ว่าใช้ได้หรือเปล่า ผมก็ปิดฝาครอบก่อน ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ให้มันเต็ม ผมตั้งระยะเบอร์1นะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็คงจะเสร็จละ เดี๋ยวรอดูนิดนึง แอบดูนิดนึงก่อน น้ำไหลเห็นไหม น้ำไหล น้ำน้องเปิดสุดนะครับ ย้ำนะครับ เอาแค่เปิดปิดพอ แล้วก็ขยับมานิดนึง พอนะ ให้น้ำไหล เพราะไม่งั้นแล้วหลายบ้านเจอน้ำท่วมนะครับ เพราะว่าท่อแตก เคยเห็นท่อแตกไหมครับ น้ำท่วม ก็ผมพยายามตั้งวิธีตั้งก็คือตัวนี้ ปิดสุดก่อน แล้วเปิดค่อยๆเปิดทีนี้เปิดดูวาล์วระดับน้ำเอา พอเปิดสุดได้แค่นี้นะ เราไม่ต้องสุด เราก็หรี่ลงมานิดนึง ให้มันได้ระดับน้ำพอ เห็นไหม คือ pressure มันไม่กดท่อนี้มาก งั้นท่อนี้ระเบิดครับ เพราะยิ่งอยู่ตึกอาคารสูงๆท่อนี้อันตรายมากเลย ท่อน้ำทิ้งเนี่ย เฮ้ยน้ำดี ท่อน้ำดีปุ๊บมันระเบิด เบิดเสร็จ เบิดตอนอยู่เราก็ดี ถ้าเบิดตอนไม่อยู่นะ ก็ถือว่าอันตรายมากเลย เนี่ยผมก็จะเปิดแค่นิดเดียวพอ ไม่เปิดมาก เพราะ ลดแรงดันสังเกตกดนี่นะกดพอได้อยู่นะ แล้วผมก็เปิดแค่นี้ครับไม่ต้องเปิดสุดไม่เป็นบ้าเปิดสุดนะครับย้ำผมรอดูมันตัดหรือเปล่าถ้ามันตัดมันก็โอเคถ้าไม่ตัดก็ bye bye ถึงวิธีทำความสะอาด อุปกรณ์นะ ปกติผมใช้เครื่องแรงดันสูงนะเราก็ถอดตรงนี้งัดตรงนี้ออกมา งัดตรงนี้ออกมามันจะมีบางรุ่นก็จะเป็นตัวแฉกบางรุ่นก็เป็นตัวหกเหลี่ยมนะครับแล้วก็ถอดตรงนี้ฝาออกมาทำความสะอาดแล้วก็ถังตรงนี้ต้องถอดล้างอยู่แล้วเป็นปกติอยู่แล้วตัวกรองที่ถ้ามันเก่ามากคุณก็ซื้อนะประมาณ45 บาทต่อตัวนะครับผมมีสแปร์ไว้6อันอยู่แล้วแล้วก็เอาแรงดันฉีดตามร่องเนี่ยเพราะว่าเราไม่รื้อถังเราไม่ถอดระดับใหญ่เราถอดแค่ฝาเพราะใต้ตรงนี้จะสกปรกมากเลยนะใต้ตรงฝาเนี่ย ใต้ตรงเนี้ยวิธีถอดก็นี่ช่วงเราผมก็พูดไปเรื่อยแล้วนะนี่ก็ถอดก็เปิดตรงนี้งัดนี้เข้ามาไงไหม งัดฝาแค่นี้ครับ งัดแล้วก็เปิดเข้ามา แล้วจะลืมแล้วต้องปิดไฟอะไรทุกอย่างต้องปิดไฟก่อนนะบางทีผมไม่ได้ปิดนะครับเพราะตอนนี้ผมเทสน้ำอยู่เนี่ยงัดตรงนี้มันขึ้นมามันก็จะเปิดละ โอ้ยมันแข็งนะ ผมยังมีไขควงสั้นนะ ไม่มีไขควงยาวนะงัดตรงนี้ออกมาครับมันฝาตัวนี้ก็จะเปิดน็อตอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ตัวนี้หลุดทั้งยวงเลย นะครับตัวนี้ไขควงยาวไม่เหมาะนะครับต้องใช้ไขควงสั้นนะครับ เดี๋ยวรอเทสน้ำแป๊บนึง